สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบอมนะครับใน Image Head Channel นะฮะ คราวนี้นะครับก็สลับมาเป็นสายอนิเมะกันบ้างนะครับ สายซูเปอร์ฮีโร่นะ แนวยุโรปกันไปบ่อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาเป็นแบบ สายอนิเมะบ้างสายญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือ ไมโตรีเฮ้ย ล็อกไก่เฮ้ย Rock Lee นะครับแหม ได้ไหมไม่ได้นะแป๊กนะครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นของงานแบรนด์เพสโตจากบันไดนั่นเองนะครับ เป็นงานลาย Vibration Star นะครับ ก็ ลายนี้ก็ออกสำหรับ Naruto มาค่อนข้างเยอะแล้วหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาคู่กันเห็นไหมเขาจะเขียนว่า ตัวนี้นะครับเป็น Rock Lee and Uzumaki Naruto นะครับ ก็อย่างที่เคยอธิบายไปมันมันค่อนข้างนานแล้วนะคลิปที่แบบ อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับข้อความต่างๆ หรือโลโก้สัญลักษณ์ต่างๆ บนกล่องของงานแบรนด์เพสโต้นะก็ลองไปย้อนดูได้นะครับ เป็นถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับมือใหม่เลยนะครับ อ่ะตัวนี้จะเขียนว่าเซนนิชูนะครับคือมี สอง แบบ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ามี สอง แบบก็คือในในลายเนี่ยก็จะมี สอง ตัวนี่ก็จะเป็นแบบ A กับแบบ B นะครับบางอันก็จะเป็นสีซีเปียหรือว่าอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเป็น Naruto ร่างที่ใช้พลังเก้าหางนะครับ แต่ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยข้อมูลไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับ ก็ดูอ่านจนจบแหละแต่ว่ามันอ่านครั้งเดียวไง <laughs> เลยลืมๆบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับ อ่านี่ออกมาแล้วของแท้ต้องมีตาปั๊มเลขนะฮะ <laughs> มีอะไรบ้างข้างในไม่ได้รีวิวงานกล่องนานมาก อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วน อ่านี่โอ้สวยด้วยตัวใหญ่ด้วยนะครับแหมไม่ได้แกะงานแวนเพตโต้นานนะฮะ <laughs> ช่วงนี้มาอินกับ ซูเปอร์ฮีโร่มากไปหน่อยทำไมฐานยาวเหลือเกิน นี่ฐานจะเขียนแบบนี้นะฮะที่เป็นของแท้นะครับสังเกตกัน บันไดสปิริตด้วยโอ้โหฐานยาวมาก แล้วก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามส่วนที่ให้มานะครับก็จะเป็นครึ่งบนครึ่งล่าง แล้วก็ฐานแล้วก็หมดแล้วนะครับอ่ะมาดูอันนี้เป็น Rock Lee เวอร์ชันโตแล้วก็คือ ผมยังติดภาพ Naruto เป็นแบบตอนเด็กกันอยู่เลย นะ <laughs> ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเหมือนเครื่องแบบคือจูนินใช่ไหมจูนินโจนินอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับ อ่ะง่ายๆเลยนะครับ นี่ล่ะล็อกข้างในแบบนี้เสียบเข้าไป ก็ขยับให้มันแน่นๆหน่อย ปึ๊บอ่ะขยับปึ๊บมันก็จะเข้าล็อกพอดีนะไม่เห็นรอยต่อแล้วอ่าสวยนะครับตัวนี้สวยเลย นะ Naruto ทำหน้าเออทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบหน้าของล็อกลีนะฮะ ทำหน้าได้ค่อนข้างเหมือนนะครับมีเงาบนผมด้วย ผมบ๊อบอันเป็นจุดเด่นของเขานะครับ เหมือนอาจารย์ไก่เลยใช่ไหมอ่าเครื่องแบบของ หมู่บ้านโคโนฮะนะครับเป็นแบบนี้ ผ้าพันมือแล้วก็เป็นท่าเหมือน พร้อมสู้นั่นเองเป็นท่าแบบประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีผ้าพันตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาไว้แบบใส่พวกมีดใช่ไหมมีดมีดบินอะไรแบบนี้ดาวกระจายนะครับ เขาเรียกอะไรนะลืมละ แล้วมีกระเป๋า อาจจะแบบเอาไว้ใส่ยารักษาอะไรแบบนี้ ก็เป็นเครื่องแบบของเขานั่นแหละนะครับ แต่จุดเด่นของไกกับลีก็จะมีตรงข้อเท้าขึ้นมาแบบนี้ไหมชุดอะเป็นสีส้มๆขึ้นมาแบบแบบนี้นะฮะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสานแบบนี้ อ่า ด้านล่างก็จะมีรูให้ใส่หมุดนะครับ สองอัน อ่า แล้วก็จะมีปั๊มตรงนี้อีกหนึ่งอันนะฮะ นะครับ ก็ เป็นโลโก้ของเขา แบบนี้เป็นรหัสนะเนี่ย ไม่ใช่โลโก้เป็นรหัสนะฮะ ส่วนเรื่องชุดก็ยังถือว่าโอเคนะครับสำหรับ texture นะฮะ รอยยับอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ การลงสีถือว่ายังใช้ได้นะครับ งาน Vibration Star เนี่ยราคามันอยู่แค่ประมาณ หกร้อย ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นะครับ ก็แล้วแต่ ได้ราคาไหนกันมา ถ้าเป็นราคาขึ้นห้างก็จะ หกเจ็ดห้า ใช่ไหม ถ้าเป็น Banpresto Shop นะ แต่เดี๋ยวนี้งานพวกงานญี่ปุ่นงานบันไดของ Banpresto เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าห้างค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าราคาจะสูงกว่า สูงกว่าของเอ่อในช็อป Banpresto หรือว่าในออนไลน์นะฮะ ก็ธรรมดามันเป็นร้านเนาะมันขึ้นห้างขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ เนี่ยก็รีวิวได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าไม่มีจุดขยับนะครับ สเกลนี่คาดว่าน่าจะไปเป็นน่าจะใหญ่กว่าหนึ่งต่อสิบอีกนะฮะ นี่เขาย่อลงมานะ แต่ว่างานพวก Banpresto อ่ะมันจะเป็นงานกล่องอ่ะมันจะเป็นงาน non scale อยู่แล้ว ถ้าจะเป็นงานสเกลก็ต้องเป็น พวก Mega House หรือว่าเป็นพวก พี โอ พี อะไรอย่างนี้เนาะงานแบบตัวใหญ่ๆนะครับ ที่แบบนั้นก็ราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นไปหน่อย อ่ะโอเค แล้วก็ลองเสียบดูฝั่งไหนคิดว่าฝั่งไหน ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้มากกว่า อ่ะเสียบเข้าไปนะฮะปึ๊บ อ่าแล้วก็ง้างขามันออกมานิดนึง นี่ออกมาละใส่ฐานแล้ว เท่บอกจริง บอกตรงๆนะบอกจริงๆเท่มากนะครับ ตัวมันจะออกมาก้มๆไปทางด้านหน้านิดนึงดูด้านข้างนะมันจะมันจะแบบเอนหลังอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับ เหมือนแบบเข้ามาดิอะไรเงี้ยเชิญแบบท่ายิปมันเลยนะครับ ครับก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะวัด ส่วนสูงให้นะครับ จากถาดรองตัดกระดาษรองตัด อันนี้ผมรวมฐานไปเลยนะอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเซนเลยนะ โหสูงมากนะครับสิบเก้าเซนเลย ค่อนข้างสูงส่วนฐานเนี่ยความยาวของฐานเนี่ย ก็ประมาณสิบเจ็ดเซนสิบแปดเซนนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว สำหรับใครที่มีเนื้อที่ในการวางโชว์ก็ตัวนี้ต้องบอกเลยกินพื้นที่สักนิดนึง กินด้วยฐานมัน ยาวเพราะว่าขาเขาก้าวออกมาอย่างเงี้ยขาเขายาวออกมานะครับทำให้มีการกินพื้นที่ในการโชว์นิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อนักสะสมชาว Naruto สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหลายๆมุมกันแล้วกันนะครับ อ่าก็มาสรุปคลิปกันนะครับ หลังจากที่ดู รูปไปแล้วนะครับ คือดูจากหน้าปกอะมันค่อนข้างสวยเพราะว่า texture ในการลงถมดำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ว่างานจริงมันก็แบบนี้แหละฮะคือหน้าปกเขาก็ต้องทำให้มันสวยกว่าอยู่แล้ว แต่งานจริงคือการลงสีก็ถือยังถือว่าโอเคนะครับก็ผมให้คะแนนส่วนตัวนะให้เก้าเต็มสิบเลยเขาไม่รู้จะหักคะแนนอะไรเลยนะครับแค่ที่หักให้เก้าไปหนึ่งคะแนนเพราะว่า ถ้าสีมันออกมาแบบนี้ขึ้นเงาขึ้นริ้วๆอะไรเงี้ยมันก็จะสวยขึ้นใช่ไหมแต่ว่าของจริงได้แบบนี้ นะครับกับสเกลที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะฮะแล้วก็ texture ในเครื่องแบบต่างๆของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับการลงสีลงเงาอาจจะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับใน rate งานนี้ก็จะประมาณนี้ในการลงสีอยู่แล้วนะครับแจ่มอยู่นะเอาจริงผมชอบมากเลยนะผมแบบ คือ Naruto ก็ไม่ค่อยได้เก็บอยู่แล้วแต่ไม่รู้ทำไมเห็น Rock lee แล้วแบบ เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะก็เลย pre มานะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนะฮะตัวใหญ่ด้วย แต่ว่าลีมันเหมือนจะสูงกว่า Naruto ใช่ไหมถ้าตอนโตแล้วอะนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเพจนะครับใน Facebook ชื่อว่า Image Head Channel เช่นเดียวกันนะครับก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันได้แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับชื่อว่า Image Head Store นะครับก็เอาไว้ขายโมเดลของเล่นนี่แหละ นะ ใครสนใจของเล่นโมเดลอะไรแบบนี้ก็เข้ามาติดตามได้นะครับก็อาจจะแบบของพวกนี้แหละที่ผมรีวิวบางทีผมก็ปล่อยขายบ้างเป็นบางตัวที่ไม่ได้เก็บนะฮะก็รับรองว่าราคาก็ถูกกว่าแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ